สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ วันที่นะคะจะตรงกับทางตะวันตกหรือทางต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าเป็นราศีตุลนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ หรือคิดว่ามีพลังงานตรงกันกับช anel ของหมอแจนนะคะ สามารถรับชมได้นะคะ คลิปนี้สวัสดีเดือนมีนาคมข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึกกับเราอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรอยากจะบอกเช็คพลังงานความรัก ความสัมพันธ์นะคะ เป็นการดูดวงแบบสุ่มดวงนะคะ แบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณใช้สติในการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็นะคะบางครั้งอาจจะตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะอันนี้เราเป็นการทำคลิปเหมือนเป็นตัวอย่างให้คุณตัดสินใจที่จะดูดวงส่วนตัวว่าหมอคนนี้มีพลังงาน energy ตรงไหมอยากจะดูดวงส่วนตัวหรือแบบพูดคุยหรือเราจะทำนายให้ดูดวงนะใน YouTube กันแบบฟรีๆนะคะ ถ้าใครนะคะจะเป็นการแบบขอบคุณหรือจะจ่ายเงินเป็นแบบค่าครูนะคะ ก็โอนเลขตามบัญชีดังกล่าวนะคะ หรือจะขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่ขอบคุณนะคะสำหรับนะคะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับนะ FC สป.ลาวสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คนส่องชาวส่องนะคะ ไม่ว่าจะส่องอะไรก็ส่องไปนะคะ เอาละค่ะนะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เมื่อกี้หมอพูดราศีอะไรนะ ราศีตุลนะ โอเค คุณตุลนะคะ 23 กันยาถึง 21 ตุลานะคะ วันที่นะคะเราจะใส่ไว้ใต้ description นะคะ มุมขวามือมันจะมีตัวจอสามเหลี่ยมนะคะ กดลงไปตรงนั้นมันจะเห็นวันนะคะ วันที่วันที่ตรงไหน วันที่ของคุณอยู่วันไหนก็ดูช่วงราศีนั้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ้ยฉันดูโหราศาสตร์ไทยมาฉันเป็นราศีตุลก็ดูได้ค่ะ วันที่อาจจะไม่ตรงกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นตุลก็ดูไปค่ะ ดูได้นะ โอเค คุณตุลนะคะ อดีตเหตุการณ์ตอนคบกันเป็นแบบไหน ขอดูนิดหนึ่ง ความรักมันเป็นความฝันเหรอคะ ความฝันในจินตนาการของคุณเหรอคะ ความรักของคุณมันเป็นตัวเลือกเหรอคะ ภาพฝันภาพวาดนะคะ ภาพวาด ไม่ใช่ภาพวาด วาดภาพไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราคิดไว้ที่เราฝันไว้ก็ได้นะ ใบที่2นะคะ5ไม้เท้าใบแรก7ถ้วยนะ ความจริงกับความฝันนั้นช่างห่างไกลเหลือเกินนะคะ ตัวครอบครัวคุณญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่ของเขาอาจจะมีอิทธิพล ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารกันมา ใครบางคนนะคะครอบครัวเขานะไม่ปลื้ม นะคะไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มตัวคุณก็ได้นะคะ นะ หรือครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ มีปัจจัยนะคะคือ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ นะคะภาพลักษณ์มันไม่เหมือนเดิมหรือนะคะที่คุณคิดไว้คนที่เราคิดไว้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาเรานะคะ ทำไปทำมาก็นะคะนำมาซึ่งปัญหาทำให้คุณมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะตามมาเนาะคนดีในสายตาของเรานะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการก็ได้นะความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นแบบนั้นไหมเหตุการณ์ที่คบกันตอนนี้ ใจเขารู้สึกอย่างไร Knight of Cup นะใจเขารู้สึกอย่างไรถึงคุณโอ้ มันมีความรักแต่ตอนนี้มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอิทธิพลการงานหรืออิทธิพลจากคนรอบข้าง เหมือนความสัมพันธ์มันจบหรอความสัมพันธ์มันได้จบนิ่งมีความหึงหวงกันในความสัมพันธ์ก็ได้ใครบางคนนะคะ ตัวเขาเองไหมหรือตัวคุณก็ได้นะคุณตุล คุณบอกว่าขออยู่นิ่งๆก่อนได้ปะขอใช้ชีวิตอยู่ส่วนตัวก่อนได้ไหม ขอยุติความสัมพันธ์ก่อนได้ไหมหรือฉันยังไม่พร้อมเปิดใจ คุณเริ่มมีกำแพง ขึ้นมาในความรู้สึกก็ได้คุณคิดว่าเมื่อก่อนเหมือนว่าเขาดีแต่ในท้ายที่สุดแล้วคุณมารู้ความจริงว่าเขาไม่ได้ดีเหมือนที่คุณคิดอะไรแบบนี้อาจจะชอบเจ้ากี้เจ้าการในเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณครอบครัวคุณตัวตนของคุณเขาจัดการหมดและเขาอาจจะขี้หึงขี้หวงคุณด้วยนะคะ เขาอาจจะขี้หึงขี้หวงคุณด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาแล้วใจคุณรู้สึกอย่างไรล่ะโอ้ คุณตุลคุณยังรักเขานะ นะคะใจเขารู้สึกเหมือนว่านะคะ คุณรักเขาคุณยังรักเขาอยู่ภาพที่คุณวาดไว้ในอดีต ตอนที่คบกันคุณวาดไว้สวยหรูความรักฉันฉันรักเขาเขารักฉันแต่ณตอนนี้นะคะมันมีปัญหาเกิดขึ้นสถานะความสัมพันธ์เหมือนคุณเป็นคนโสดคุณเป็นคนหลั่นล้าเลยเหรอคุณเป็นคนโสดอยู่คุณบอกว่าคุณจะเดินออกไปจากตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่เป็นความรัก ไพ่ The Star อิทธิพลจากนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นฝ่ายผู้ชายที่ไม่ได้ชอบตัวคุณหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณอาจจะไม่ได้ชอบหลายอย่างที่มีอะไรแตกต่างฐานะวัฒนธรรมภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ใจคุณรู้สึกนะคะนอนไม่หลับทั่วไม่ใช่ทั่ว <laughs> ขอโทษขออภัย ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่านอนไม่หลับนอนหลับตื่นตื่นนะคะตื่นขึ้นมานอนดึกตีหนึ่งตีสองนะคะคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการส่งข้อความไปพูดคุยกันก่อนที่จะจบความสัมพันธ์ที่จะขอนิ่งสถานการณ์นี้นะคะ เหมือนว่าอยู่แบบเหงาๆนะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนไปไม่ได้แล้วแบบ มันเหมือนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในท้ายที่สุดแล้วความหวังความฝันนั้นเรารู้สึกเหมือนว่าคงต้องพอแค่นี้นะคะมันเหมือนว่าการเดินทางอันยาวนานของความสัมพันธ์นี้มันมาถึงทางที่ ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันพยายามมานานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะต้องจบลงที่มันจะต้องเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไปอย่างที่ใจฉันคิดว่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดหรือ ฉันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดอะไรก็ได้นะคะภาพลักษณ์ที่เราอาจจะ โปรโมชั่นครั้งแรกโปรโมชั่นแค่ไหนกี่ปีอะโปรโมชั่นของแต่ละคนที่คบหาดูใจกันเนาะ ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่านะคะ อยากเลือกครอบครัวของตัวเองมากกว่านะคะมีกำแพงกับความสัมพันธ์และมีอีโก้ขึ้นมาในความรู้สึก ต่างคนต่างมีอีโก้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวว่า จะเลือกฉันหรือเลือกครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะคุณตุลราศีอะไรที่เกี่ยวข้องธาตุอะไร อาจจะมีวัยที่แตกต่างความรักครั้งนะคะความรักครั้งเก่าความรักเด็กหรือ มีใครบางคน แฟนเก่าติดต่อกลับมาคนที่ห่างหายหรือ เขาคนนั้นนะคะ คุณกำลังรอคอยคนใครบางคนคุณตุล คุณรู้สึกเหมือนว่าคนนี้ที่คุณให้เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เติมเต็มคุณไม่รู้สึกแบบ มันมีแค่9เหรียญมันไม่มี10เหรียญ คุณกำลังนึกถึงคนรักเก่าแฟนเก่าสมัยเรียนสมัยอดีต อยากให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่กำลังรอคอย คุณเหมือนว่าคนนี้คุณเริ่มมีกำแพงคนที่คุณกำลังเลิกนี้หรือคุณกำลังหยุดความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากเก็บตัวคุณอยากปลีกวิเวกคุณกลับมาทบทวนกับหัวใจตนเองคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณรู้แล้วว่าคนคนนั้นที่คุณรอคอยอาจจะไม่ใช่คนคนนี้ที่คุณกำลังคบอยู่ ราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ราศีพิจิก energy แรกเลยราศีพฤษภนะคะราศีพิจิก แล้วก็ราศีกันนะคะ คนที่คุณรอคอย เขาเป็นคนดีหรือคนที่หยุดนิ่งไปคนที่คุณคอยแอบส่งความรู้สึกถึงเขาคนนั้นเขามีพลังงานที่ส่งความรู้สึกดีๆมาถึงคุณ คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่า บางครั้งภาพลักษณ์ที่เราเหมือนรู้สึกว่า เราเจอใครที่คบซ้อนที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกก็ได้หรือเราวาดหวังความรักความสัมพันธ์นี้ไว้สวยหรูแต่เราอาจจะวาดวิมานในอากาศไปเองคนเดียวก็ได้พอท้ายที่สุดแล้วเขาก็อาจจะ เผยธาตุแท้แห่งตัวตนของเขาก็ได้มาให้เราได้รู้จักคุณตุลเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะดูดีๆ ต่อมาข้อความที่เขาอยากบอกคุณ นะคะ ไพ่หกไม้เท้านะมีการแอบดูกันอยู่มีการแอบสืบแอบส่องนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง การงานการเงินความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่คบหากันมาอย่างยาวนานบางคนนะอาจจะมีแผนแต่งงานกันเลยนะคุณตุลแต่ทำไมอ่ะ ความสัมพันธ์มันนิ่งเฉยเย็นชาดูเหมือนคุณไม่มีหัวใจเลย ข้อความที่เขาอยากบอก เขาบอกว่าไม่มีความรักอยู่นะแต่มันมีเหมือนมีการตัดสินใจหรือมีอีโก้บางอย่างอะไรนี้ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการ อาจจะเกี่ยวข้องกับนะคะการซื้อบ้านการซื้ออะไรสักสิ่งสักอย่างที่มีปัญหาอยู่ภายในใจของคุณไหม อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกนะคะการคบกันมาอย่างเนิ่นนานแล้วสร้างตัวด้วยกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนว่ายังมีความรักแต่มันเหมือนว่า เป็นความเย็นชาเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือผลประโยชน์ที่ตอนคบหากันเคลียร์กันไม่ลงตัวหรืออะไรก็ได้นะคะหรือทางครอบครัวเขาหรือครอบครัวเรามันมีอิทธิพลในเงินก้อนนี้ในเงินก็ได้ในอะไรก็ได้ในเงินก็ได้ในงานก็ได้หรือผลประโยชน์อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์นะครับ ปัจจัยภายนอกนะคะที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า ตัวคุณอยากบอกอะไรเขา ชาวส่องอะชาวส่องคุณอยากบอกอะไรชาวส่องหรือคุณอยากบอกอะไรเขา Knight of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งนะคะ มีใครบางคนนะไพ่ The Sun นะคะจริงๆอยากจะตีว่ามันเป็นไพ่ที่ดีงาม การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ไพ่ห้าถ้วยตามมาเนี่ยนะคะแสดงว่า คุณอยากบอกเขาแสดงว่าเป็นตัวคุณเองไหมที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ตัดสินใจหยุดนิ่งความสัมพันธ์ลง และคุณไปเจอคนใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมเหรอ The Sun ของคุณคุณรู้สึกเศร้าเสียใจหรือในความรู้สึกครั้งนี้ยังมีความรักอยู่นั่นแหละแต่คุณรู้สึกเสียใจ King of Cup คุณอยากบอกเขามันมีการเริ่มต้นใหม่เหมือนคุณไปดีลกับคนใหม่อ่ะอะ คุณจากจบคนเก่าคุณอาจจะดีกว่าคนใหม่ก็ได้แต่บางทีบางครั้งเป็นการสุ่มแบบภาพรวมคุณอาจจะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้เขาและคุณนะไปสลับกันเอาเองนะคะที่รัก8ดาบเนี่ยเห็นไหม พอคุณบอกเขาปุ๊บคุณมีแบบ8ดาบมาเนี่ย เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เหมือนเราไปเจอคนใหม่ที่ถูกใจกว่า เคมีเข้ากันกว่ารสนิยมดีกว่าไม่เย็นชาเหมือนคุณคุณตุลบอกแบบเนี้ยเขาคนนั้นนะพูดดีอารมณ์อ่อนหวานอ่อนโยนดูแลเอาใจใส่ฉันดีเคมีตรงกัน แต่กับคุณที่ ดูเป็นคนที่แบบว่า ทำงานหาเงินอย่างเดียวหรือไม่สวีทไม่หวานแหววไม่เอาใจใส่ไม่โรแมนต์ไม่โรแมนติกวาเลนไทน์นี้ฉันไม่เคยได้กุหลาบจากคุณเลยตั้งแต่คบกันมาว้าว my god นะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะ เอาละ ข้อความรัก ข้อความตัดพ้อต่อว่า ข้อความ <laughs> ข้อความในใจ อยากจะบอกอะไรจ๊ะ เขาจะบอกคุณว่าอะไร ขอไพ่ ขอข้อความ6 1 2 3 4 5 6นะของคุณ6 1 2 3 4 5 6โอเค ของเขานะฟังดีๆ เขาบอกว่าสายบัวยังตัดขาดแต่พิศวาสตัดไม่ขาด ฉันแกล้งมองไปรอบๆแต่ที่จริงฉันมองคุณ คิดถึงทุกวันนะ พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้ากาลเวลาพิสูจน์รักเราพี่จะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักผมอาจจะมีวัยที่แตกต่างได้เมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมสักทีอ้าวคุณตุลคบคนอายุมากกว่าเหรอหรือ คุณตุลกำลังหวนระลึกถึงมันมีจะสองแง่สองง่ามอยู่ในไม่ใช่มันจะมีสองช้อยอยู่ใน energy นี้นะมันเหมือนว่าคุณตุลบางคนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอะไรก็ได้อะที่คุณคิดว่าเป็นตุลน่ะ บางทีก็ดาวจันทร์หรือดาวศุกร์คุณก็สามารถดูได้นะ บางคนบอกหมอดูตรงไหนอ่ะ อาจารย์กูเขาก็มี birth chart ที่เป็นแบบตะวันตกอ่ะไป search ดูอาจารย์กูอ่ะรู้จักเปล่า หลาย channel เขาก็ทำให้เยอะแยะแล้วแหละเราก็ดูบ้างเถอะเราก็ติดตามดูดวงในคลิป YouTube มาก็นานแล้วเราก็ไปหาเอาว่า มันเป็นยังไง ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์อะไรเนี่ยที่เขาบอก ascendant อะไรต่ออะไรนะไปดูเอา แล้วเวลามาดูเนี่ยเราจะได้รู้คุณสังเกตสิถ้าคุณดูดาวจันทร์กับดาวศุกร์ควบคู่ด้วยใน channel หมอแจนเนี่ยมันจะตรงพลังงานมันเป็นความรู้สึกที่ดึงออกจากไพ่นะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันต่ออ่ะ อันนี้คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่า คุณอาจจะคบกับคิดถึงความรักครั้งเก่าแฟนเก่าหรืออะไรที่คุณลืมไม่ได้อาจจะเป็นคนที่คุณปกปิดซ่อนเร้นไว้เป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะ ต่อมานะคะตัวคุณเองนะคุณตุลคุณอยากบอกอะไรเขามันมีเพลงมาด้วย เพลงอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เพลงแต่เราไม่รู้ว่าที่หมอเขียนเพิ่มมาเราไม่รู้ว่ามันจะไปเจอตกตรงไหนแต่พอดีเพลงมันหล่นมาที่ตัวคุณนะ แสดงว่าเพลงนี้คุณกำลังฟังอยู่ใช่ปะ ตัวคุณตุลอะณเดือนมีนาคมหรือวันนี้ที่ออกคลิปไปปุ๊บคุณชมปุ๊บนะหรือคนที่ส่องคุณตุลนะเพลงซ่อนกลิ่นเนี่ยซ่อนกลิ่นรู้จักนะปามี่อ่ะดังออก นะคะมันเจ็บปล่อยวางแต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติด นะ ฉันรอเก่งนะ นะคะ ถึงอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจนะ สุดท้ายผมก็ยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้นนะคะผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะ นะคะคุณตุลบางคนก็นั่นแหละเหมือนที่บอกไปไพ่ก็อาจจะสลับกันได้เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิมนะ นะคะตอนแรกก็อาจจะเป็น เพื่อนสมัยเรียนสมัยอะไรก็ได้นะคะพลังงานนะในนี้มันจะมีทับซ้อนอยู่ประมาณ2หรือ3นะคะ3 energy นะ บางคนเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะแตกต่างภาษาศาสนาบางคนก็เป็นครูอาจารย์บางคนก็เป็นแพทย์เป็นหมอบางคนก็เป็นตำรวจทหารหรืออะไรอย่างนี้บางคนคนที่คุณไปพึงพอใจอาจจะเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ นะคะหมายถึงกรณีคุณผู้ชายนะที่เป็นตุลนะ นะคะแต่บางครั้งในกรณีที่เป็นคุณผู้หญิงก็ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหมือนว่าสถานการณ์นี้ คุณ ตัดสินใจว่าอยากจบนะคะมันเหมือนว่า มันไม่เหมือนเดิมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณกำลังตัดสินใจนะเอาล่ะ เรามาต่อ เราจะมาเปิดไพ่ แม่มดนะเขาคิดถึงคุณไหมคุณตุล ไม่รู้ว่าคุณตุลคือถามถึงใครอ่ะหมอจะถามให้นะเขาคิดถึงคุณไหม ไม่รู้ว่าคุณตุลจะหมายถึงใครนะในที่นี้ก็ หมายถึงคนที่เพิ่งเลิกหรือแฟนเก่าในอดีตนานแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไพ่จะบอกออกมาว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันอะ ขอไพ่ confirm หน่อยนะเอาขอไพ่ confirm หน่อย3 choice ที่ผ่านมาเนี่ยคือ choice ไหนกันแน่ choice คนรักเด็ก choice รักเด็กหรือ choice แฟนเก่า อ่ะ8ไม้เท้าอาจจะมีการประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จได้ดี คนที่เคยบล็อกกันไปแล้วคนที่เคยรู้สึกดีต่อกันคนที่เคยบล็อกกันไป คนที่เคยเป็นความสุขครั้งหนึ่ง แฟนเก่าเว้ย แฟนเก่าเว้ยแล้วก็อายุแตกต่าง เขาคิดถึงคุณไหมนะคุณตุล5ไม้เท้ามา2ครั้งเลย โอ้3ไม้เท้า แสดงว่าพลังงานนี้ เขาคิดถึงคนไหมแสดงว่าไพ่แม่มดสื่อว่า วัยที่แตกต่างความรักเก่าคนรักเก่าคนรักในสมัยเรียนในสมัยเด็กในสมัยอดีตนานแล้วนะคะ มีความไม่เข้าใจตอนนี้อาจจะประสบความสำเร็จทางการงานการเงินอะไรแล้วเคยบล็อกกันไป มันมีความรู้สึกว่านะคะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวนในหัวใจคุณอยู่ตลอดเวลาเลย กับเขาคนนี้กับเธอคนนี้นะคะคนเก่าเนี่ยนะเข้ามาวนเวียนทำให้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาก็ได้อาจจะมีความปัญหาเกี่ยวกับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของตัวเองหรือของเขาหรือของเธอก็ปัญหาความสัมพันธ์รักครั้งเก่าแฟนเก่าคนรักเก่ามาวนเวียนหรือจับได้แอบจับได้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกเหมือนว่า ทำไมได้9เหรียญเองไม่เป็น10เหรียญอะไรแบบนี้ แต่พอคนรักเก่าของเขากลับมาเป็น10เหรียญอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันเป็นความสุขมันเป็นความสุขที่คุณต้องการใช่ไหม นะคะ เอาละเดี๋ยวมาดูต่อ แองเจิลอยากบอกอะไรบ้าง แองเจิลอยากบอกอะไรบ้างจ๊ะThird Eye ฟังเสียงหัวใจนะคะ อย่าใช้ตามองอย่าใช้ตามองใจความรู้สึก หลับตาลงความรู้สึกใครคนไหนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตจิตวิญญาณคุณมากที่สุดคุณก็ต้องเลือกคนนั้นนะโอ้เห็นไหม ฟังเสียงใจคุณมากๆ ปัจจุบันสังคมมนุษย์เรา จะต้องดูความเหมาะสม หน้าตาเขากับเรา ผิวพรรณเชื้อชาติ วัฒนธรรมประเพณีสังคม ความเหมาะสมทางสังคมก็ตีกรอบพวกเรานะคะแต่อันนี้คลิปนี้เขาบอกว่า ฟังเสียง หัวใจ ฟังเสียงภายในจิตใจของตัวคุณเองลึกๆในความสัมพันธ์ว่า นะคะ บางครั้งเขาคนนั้นอาจจะ มีอะไรที่แตกต่างกับคุณ นะคะแต่คนอื่นภายนอกอาจจะดูเหมือนว่า คุณกับเขาความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่เหมาะกันมันไม่เหมือนกันมันมีความต่างกันสุดขั้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณอะมองลึกๆในตัวตนของเขาก็แล้วแต่ว่าเขามีความงามเขามีความเหมาะสมหรือเขาอยู่ในใจคุณ หรืออีกลักษณะหนึ่งคือ การมองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนที่จะรักผู้อื่นนะคะความสวยงามของแต่ละคนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็นะคะ ก็จะรักคนอื่นนะคะยิ้มให้คนในกระจกก่อน นะคะเรานะคะเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ไม่มีใครที่เหมือนเราและเราก็ไม่ได้เหมือนใครเราภูมิใจในความที่เป็นตัวตนของเราเพราะเราเป็นแบบนี้นะคะใครจะชอบหรือจะรักเราก็ในความที่เป็นเรานะคะจากเนื้อแท้ภายในจริงๆนะคะ ถ้าเขาคนนั้นนะคะมีสินเสมอเราหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมองเห็นนะคะรูปกายความงามภายในจิตใจของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ยาวมากแล้วนะคะคุณตุลนะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆถ้าชอบอยากอุดหนุนช่องนะคะโอนเงินเป็นค่าครู support ได้เลี้ยงกาแฟหมอเลี้ยงชา50 120 200 300กับขอบพระคุณมากเลยนะคะ ตอนแรกหมอไม่เคยคิดเลยนะว่าหมอจะทำ ที่แบบว่าให้ค่าครูหรือใครอยากให้ติปหมอเนี่ยนะคะพอดีมีลูกดวงบอกหมอหนูอยากโอนเงินช่วยค่าอาหารช้างบ้างค่าติปหมอบ้างหมอพูดดีหมอพูดถูกใจหนูอยากเป็นกำลังใจโอเคอะหมอก็เลยให้นะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกอย่างเลยนะคะ เพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะมีบางสิ่งบางอย่างเนาะที่อยากบอกก็คือไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หมอชอบพูดสโลแกนนี้อยู่ตลอดนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะขอให้มีความสุขนะคะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคุณตุลขอบคุณและสวัสดีค่ะ